สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ รบกวนช่วยกดติดตามหรือกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ คุณตาเอาเกลือใส่ในน้ำให้วัวกินใช่ไหมครับ
ครับ
ช่วยยังไงบ้างครับคุณตา
ก็ แบบว่าเขากินน้ำกินอะไรดี
อืมกินน้ำกินหญ้าดีขึ้น
ครับ
มันดูดดังซวบเลยใช่ไหมครับ
ครับผม
อืมแสดงว่าไม่ต้องพึ่งเกลือแร่แล้ว
ครับ
ให้
งัวพันงัวอะไรผมไม่เอา
ทำไมครับคุณตา
อ้าวเลี้ยงยากไง ดีๆไม่มีลูกเลย
อ๋ออย่างนั้นเลยเหรอครับ
<laughs> หมันเลย
หมันเลย
ครับผม ผมส่งคืน สองตัวแล้ว
ส่งคืนสองตัวแล้วเพราะว่าอะไรครับคุณตา
ครับผม เลี้ยงได้แต่ขี้ไง
เลี้ยงได้แต่ขี้
ครับผม
สวัสดีครับคุณตา
ครับ
ที่นี่ที่ไหนครับ บ้าน
บ้านใสครับ
ตำบล
หนองไผ่ล้อม
อำเภอ
สำโรงทาบ
จังหวัด
สุรินทร์
คุณตาชื่ออะไรครับ
สุมน
สุมน
สันทาลุใน
โอเคครับเดี๋ยวเราไปไล่เรียงแนวคิด
<laughs> ครับผม
วิธีการเลี้ยงวัวไปชมกันครับ
ครับผม
ตอนนี้คุณตาก็กำลังเกี่ยวหญ้าให้วัวเนาะ
ครับผม
ครับผม เวลาที่เราเกี่ยวหญ้าเสร็จแล้วนี่ เวลาวัวมันกินหญ้านี่คุณตารู้สึกไงบ้างครับ
ว่า มันกินก็ภูมิใจ ที่กินหญ้าผมก็ นั่งดูมันก็ ผมก็ ภูมิใจที่เขากินหญ้าไง
อืม
ถ้าไม่กินหญ้าผมไม่ภูมิใจนะ <laughs> เนาะ
ไม่มีแรงเกี่ยวหญ้าเลยใช่ไหม
ครับ
โอ้
ไม่มีแรงจะเกี่ยวหญ้าเลย
ครับผม
ไม่ว่าถ้า ถ้ากินเอากินเอาผมชอบ
สนุกเลย
ครับผม
โอ้มีแรงหาหญ้าใน
กับถ้าถ้าไม่กินหญ้าผมไม่เกี่ยวเลย
ไม่เกี่ยวเลย
ไม่มีแรงเกี่ยวหญ้าไง
ครับคุณตาอื
<laughs>
ม อันนี้เป็นความสุขของคนเลี้ยงวัวเนาะตาเนาะ
ครับผม
อันนี้เป็นหญ้าธรรมชาติเนาะตาเนาะ
ครับผม
วัวกินดีไหมครับหญ้าพวกนี้เนี่ย
ดีครับ ตอนนั้น หญ้าธรรมชาติมันกินดี
อืม
ดีกว่า
หญ้าปลูก
หญ้าปลูก หญ้าปลูกมันจะไม่ค่อยจะมันเลือกหน่อย
จริงเหรอ อ๋อ
มันไม่ค่อยกินไง
ครับผม อันนี้ก็เป็นพลังที่เราขยันเกี่ยวได้นะคุณตาเนาะ
ครับผม
ครับผมก็คือเกี่ยวไว้แล้ววัวมันกินดี
ครับ
เพราะว่าวัวมันชอบกินหญ้าธรรมชาติ
ครับ
อืมแต่ถ้าหญ้าปลูกนี่ ไม่ค่อยจะเท่าไหร่นะคุณตาเนาะ
ครับผม
ครับผม
มันกินพ่อ
พอมีแรง
ครับ
<laughs>
กินแล้วก็เพราะมัน มันเงยหน้าขึ้นไง
ทำไมคุณตา
เขา ไม่เหมือนไอ้ หญ้าธรรมชาติไง
ทำไมครับ
มันไม่อยากกิน
อ๋อ
<laughs>
คือถ้าหญ้าธรรมชาติมีมันมันกินแล้วไม่ค่อยเงยหน้า
ครับ นี่มัน กินเอาเอาเลย
อ๋อก้มหน้าก้มตากินเอากินเอาเลย
ครับ ผมก็
มีแรง
ครับ
เนี่ยคุณตาสังเกตขนาดนั้นเลยเนาะ
ครับผม
อืมนะครับ คุณตาเลี้ยงวัวมากี่ปีแล้วครับนี่
สองปีครับ
เพิ่งมาเลี้ยงเหรอ
ครับผม
อ๋อ ทำไมถึงได้มาเลี้ยงวัวคุณตา
ฮะ คิดว่า โรงงานก็ อายุมันแก่แล้วมัน
ครับผมคืออายุมากแล้วก็กลับมาเลี้ยงวัวที่บ้าน
ครับผม
พอเลี้ยงไปเลี้ยงมา
ตอนตอนนั้นผมก็ไปก่อสร้าง
อ๋อ แล้วกลับมาเลี้ยงวัว
ครับผม
พอเลี้ยงไปเลี้ยงมารู้สึกยังไงบ้างครับ
ว่า ดูแลงัวก็ มันภูมิใจไง
ภูมิใจ
เห็นเห็นงัวมันก็ ดูแลของงัวมันก็ ภูมิใจของผม
อืม มีความสุขว่างั้นเถอะ
<laughs> ครับ
อืม
ครับ
ด้านขวามือนี้คือคอกวัวของคุณตาเนาะ
ครับผม
คุณตาเลี้ยงวัวไทยบ้านนะผู้ชมครับ มีมีทั้งหมดกี่ตัวครับคุณตา
ห้าตัวครับผม
ห้าตัว
ครับผม
แล้วคุณตาผสมยังไงบ้างครับวัวที่นี่ผสมพ่อพันธุ์ตัวหรือผสมหลอด
บาง บางแม่ก็ผสมหลอด
ครับผม
บางที่บางแม่ก็ไม่ได้ผสมเพราะมันปล่อยทุ่งไง
ค่ะ อ๋อธรรมชาติ
ธรรมชาติมันก็
ติดเหมือนกัน
ติดมัน
เอ้าคุณตาทำไมคุณตามัดเขาวัวอย่างนั้นน่ะ
ฮะ
เนี่ยทำไมคุณตามัดเขาวัวอย่างนั้นน่ะ
มันหลุดไง
อ๋อมันหลุด
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะ
อ๋อ
ให้คอก
ครับผม
มันหลุด
มันหลุดผมผมก็คิดว่าคุณตามัดเขาวัวแบบไฮเทคไฮเทคที่ไหนได้มันหลุดอ๋อ
ครับผม เดี๋ยวครับผมมันหลุดวันสองวันเอง
ครับผมแต่ก็ไม่เป็นไรใช่ไหม
ครับผม
ครับผม
มันไม่ดื้ออะไร
อ๋อมันไม่ดื้อไม่อะไร คุณตาเลี้ยงวัวสายพันธุ์อะไรบ้างครับ
คือ
วัวไทยบ้านเรา
ครับผม
อืมเลี้ยงง่ายไหมคุณตา
ง่าย
ทำไมถึงว่างั้นครับ
เลี้ยงง่าย งัวพันงัวอะไรผมไม่เอา
ทำไมครับคุณตา
อ้าวเลี้ยงยากไงดีๆไม่มีลูกเลย
อ๋ออย่างนั้นเลยเหรอครับ
<laughs> หมันเลย
หมันเลย
ครับผม ผมส่งคืน สองตัวแล้ว
<laughs> ส่งคืนสองตัวแล้วเพราะว่าอะไรครับคุณตา
ครับผม เลี้ยงได้แต่ขี้ไง
เลี้ยงได้แต่ขี้เออคุณ
ไม่มีลูกไง
ไม่มีลูกเลย
ครับ
อ๋อ
<laughs>
เลี้ยงได้แต่ขี้วัว
ครับ
ไม่ได้ลูกวัวเลย
ครับผม ตอนนี้ผมเลี้ยง
ไทยบ้าน
ได้ว่า เลี้ยงได้แต่ลูก
ไม่ได้ขี้เลย
ครับ
อ๋อ
<laughs> มันก็ดีแต่ละอย่างนะ
ครับครับผมอืม
แบบที่ว่า เลี้ยงงัวพันงัวอะไรผมไม่เอา
ครับผม
ผมส่งคืนแล้ว
อืมเสียเวลาด้วย
ครับ ครับผม
ตอนนี้คุณตาก็
เลี้ยงเลี้ยงได้แต่ขี้
เลี้ยงได้แต่ขี้วัวจริงๆเลย
ครับ ตอนนี้ผมเลี้ยงนี้ได้แต่ลูก
อืม ครับผม
มันก็ดีสิ
ใช่ครับคุณตา
ครับผม
ได้ลูกได้ขี้ด้วย
ครับผม
โอ้
ได้สองอย่างเนาะ
<laughs> ได้สองอย่าง
ครับผม
ครับผม คุณตาเลี้ยงวัวไทยบ้านเนาะ
ครับผม
อ๋ออ่ะเชิญครับคุณตา
ครับ
มีเหนื่อยมีท้อบ้างไหมคุณตา
ฮะ
มีเหนื่อยมีท้อบ้างไหมครับ
มั่นคงธรรมดาครับผม
ทำไมถึงว่างั้นครับ
ก็ ไม่ท้อหรอก ก็ไป แบบว่า สู้ให้เขากินไง
อืม
ครับ อิสระไง
อิสระเออผมชอบคำพูดนี้คุณตา
ครับผม ครับ
อันนี้คือวัวของคุณตาเนาะ
ครับผม
เป็นวัวไทยบ้านหมดเลย
ครับผม
ไอ้พวกนี้ให้ลูกยังไงบ้างครับ ปีละตัวเลยบ่
ฮะ ปีละตัว
ปีละตัวเลย
ครับผม
เลี้ยงง่ายไหมคุณตา
เลี้ยงง่าย
ได้ให้กินอะไรบ้างครับพวกนี้
บางทีก็ให้กินฟาง
ครับผม
แล้วก็ไปเกี่ยวหญ้า
แค่นั้น
ครับผม
ให้กินฟางกับกินหญ้า
ครับผม
ตอนเช้านี่ให้วัวกินอะไรครับคุณตา เช้าเช้านี่
เช้าก็ผมก็ หญ้าผมมาเกี่ยวไว้กระสอบสองกระสอบ
อ๋อ
อุ่นไว้ยังไง
อุ่นไว้
ครับผมว่า ผมจะมา หาให้อีก เพิ่มเติมไง
อืม ครับผม รองท้องไปก่อน
<laughs> ครับผม
ครับผมแล้วให้กินฟางตอนไหนครับคุณตา
กินฟางตอนสี่โมง
อ๋อ ให้กินช่วงเย็นๆ
ครับผม
ครับผม อันนี้คือลูกวัวของคุณตาเนาะ
ครับผม
ไอตัวนั้นคือผสมหลอดมาใช่ไหมสีขาวๆน่ะ
ครับ
อ๋อ มีลูกผสมหลอดเนาะ
ครับแต่นี้ไม่ใช่ผสมหลอดมันมาเอง
ส่วน ผสม ผสมธรรมชาติ
ครับผมแต่นี้ก็ธรรมชาติเหมือนกัน
ธรรมชาติเหมือนกันอืม
ท้องอยู่
ครับผม แสดงว่าคุณตาก็เน้นธรรมชาติเนาะ
ครับผม
ก็คือมันไม่ต้องเสียตังค์สักบาทเนาะ
ครับผม
ครับผม วันหนึ่งคุณตาให้วัวกินหญ้ากี่กระสอบครับ
วันหนึ่งก็แปดกระสอบ
แปดกระสอบ
ครับผม
ใช้เวลาหานานไหมคุณตา
ไม่ค่อยนานไม่ว่าปลูกหญ้าไว้ด้วย
แป๊บ อืม
แล้วก็ ไปเกี่ยวหญ้าให้
คุณตาเอาเกลือใส่ในน้ำให้วัวกินใช่ไหมครับ
ครับ
ช่วยยังไงบ้างครับคุณตา
ก็ แบบว่าเขากินน้ำกินอะไรดี
อืม กินน้ำกินหญ้าดีขึ้น
ครับ
มันดูดดังซวบเลยใช่ไหมครับ
ครับผม
อืม แสดงว่าไม่ต้องพึ่งเกลือแร่แล้ว
ครับ
ให้กินแค่ เกลือบ้านเราเนาะ
ครับผม
อืม แต่ว่าวัวของคุณตาก็อ้วนอยู่เนื้อเหมือนกันนะไม่ค่อยผอมเท่าไหร่นะคุณตาเนาะ
ครับผม ครับผม
ครับผม คือหลักๆเนาะ
ครับ
คุณตาใส่ขี้วัว ใส่ฟาง ถูกต้องไหมครับคุณตา
ครับ
อืม แล้วคุณตาเอาใบมะม่วงใส่ข้างบนทำไมครับ
กลัวมัน จะลุก
อ๋อ
ขึ้นไง
ครับผม พอใส่ใบมะม่วงไปแล้วเป็นยังไงบ้างทีนี้
ทีนี้ ฟันขโมงมัน เขาข้องงัวไง
ควันเยอะขึ้นเลย
ครับผม
อ๋อ มี
มันหลายชั่วโมง
อยู่ได้หลายชั่วโมงเลยเหรอ
ครับผม
อ๋อ แสดงว่าก็ดีดิคุณตา
ครับ
คุณตาได้ฉีดยาไล่ยุงอะไรไหม
อืม
ไม่ต้องเลย
ไม่ต้อง
แค่ใบมะม่วงขี้วัวแล้วก็ฟางเนาะ
ครับผม
รู้เรื่องเลยไหมคุณตา
ครับ
อืมเยี่ยมเลยนะผู้ชมครับ
จะปลูก รีสอร์ทนู่น
อ๋อคุณตาจะปลูกหญ้า
ครับผม
ปลูกหญ้าอะไรครับคุณตา
ปลูกยา
เนเปีย
ครับ
อ๋อ ตอนนี้เราจะตามคุณตาไปปลูกหญ้านะผู้ชมครับอืม เลี้ยงวัวต้องมีหญ้าให้วัวเนาะตาเนาะ
ครับผม
ครับผมอันนี้
นู่นผม ไร่หนึ่งผมปลูกยาหมดเลย
โอ้
ไร่หนึ่ง
แสดงว่าลดพื้นที่ทำนา
ครับ
ปลูกหญ้าเพิ่มขึ้น
ครับ
อ๋ออย่างนี้ก็ดีนะคุณตานะ
ครับผม
อันนี้คือ พื้นที่ที่คุณตากำลังจะปลูกหญ้าให้วัวเพิ่มเติมเนาะตาเนาะ
ครับผม
ก่อนหน้านี้คุณตาปลูกไว้ไร่หนึ่งแล้วใช่ไหมครับ
ครับ
ครับผมคุณตาคิดยังไงถึงปลูกหญ้าเพิ่มเติมครับ
ก็ วัวมัน กำลังจะกินไง
อืม วัวมีปริมาณเยอะขึ้น
ครับผม
ครับผม เคยซื้อหญ้าให้วัวมาก่อนไหมคุณตา
อืม
ไม่เคยเลย
ครับ ผม
มี
ไม่ติ
ใช้แรง
ปลูกปลูกหญ้า
ครับผม
ให้งัว
แสดงว่าคุณตาไม่เคยเสียเงินสักบาทกับการซื้อหญ้าให้วัวเลย
ครับผม
โอ้ดีนะคุณตานะ
ครับ
ประหยัดต้นทุนได้เยอะเลยเนาะ
ครับ
ฟางนี่คุณตาซื้อเหมือนกันไหมครับหรือว่าไง
ไร่นาตัวเองครับผม
อ๋ออัดไรนาตัวเอง
ครับ
ครับผม
<laughs>
ทำไมเมื่อก่อนที่คุณตาบอกว่าเลี้ยงวัว ตัวใหญ่แล้วมันไม่มีลูกยิ่งเหรอครับคุณตา
ครับ
กี่ปีครับเสียเวลา
เพราะเพราะมันหมัน
เสียเวลาไปกี่ปีครับคุณตา
ปีครึ่ง
ปีครึ่ง
ครับไม่ได้ลูกเลย
เลี้ยง ไม่ <laughs> ให้ลูกสักตัวเลย
<laughs> เอ้ยว่า
เหนื่อยเลยนะคุณตาเนาะ
ครับผม
เสียเวลาไปหนึ่งปีครึ่ง
มันได้แต่
ได้แต่ขี้วัว
ได้แต่ขี้
อืมอ๋อถ้าปักอย่างนี้แล้วถ้าเกิดแล้วกอมันใหญ่ใช่ไหมตา
ครับผม
อืม บางทีคุณตาก็ตัดอันมีรากมาเลยนะ
ครับผม
ครับผม คือถ้าต้นเนเปียเกินเกินศอกหนึ่ง
ครับ
มันจะเป็นไงคุณตา
มันจะขึ้นลำแบบว่า งัวมันจะ
กินไม่ได้
กินไม่ได้
อ๋อมันแข็ง
ครับผม
คือถ้าเกิดว่าเนเปียเกินศอกหนึ่งมันจะเป็นลำต้นแล้ว
ครับผม
อ๋อก็คือวัวจะกินไม่ได้เนาะตาเนาะ
<laughs> ครับผม
ครับผมเพราะว่าตาไม่เน้นว่าจะต้องไปซื้อเครื่องสับเนาะ
ครับผม
อ๋อ
แต่ประหยัด
ประหยัด ตั้งแต่เลี้ยงวัวมานี่คุณตาซื้ออะไรให้วัวกินบ้างครับ
บางทีก็ไปซื้อ หัวหารมาจากตลาด
เคยซื้อหัวอาหารเหมือนกัน
ครับผม
คุ้มไหมตาซื้อหัวหัวอาหารให้วัวนี่
ก็แปลว่าอยากให้อิ่มไง
อืม
ต้องลงทุนอยู่
ครับผม
<laughs> ถ้าว่าไม่ลงทุนก็ยังว่าเลยเนาะ
ครับผม
ครับ
ก็คือถ้าเกิดว่าวัวมันโทรม
ครับ
มันผอมมากๆนี่
ครับ
คุณตาก็ต้องไปซื้อหัวอาหารให้มันกิน
หัวหารแล้วก็ผสมลำ
ครับผม
ให้เขากิน
อืม
แค่นั้นเอง
ก็คือไม่ได้ให้กินตลอด
ครับ
เป็นช่วงๆเฉยๆทำไมครับคุณตา
โอ้กินตลอดไม่ไหวครับ <laughs> รุ่นไอ้ทุนไม่มีไง
อ๋อ
<laughs>
ครับผม
ทุนไม่มี
ครับผม
ผมก็เลี้ยงแบบ ลูกทุ่งไปธรรมดาอย่างไง
มัน ครับผม สุดท้ายนะครับ อยากให้คุณตาฝากข้อคิดดีๆ ถึงคนที่อยากจะเลี้ยงวัวต้องทำไงบ้างครับ
ผมภูมิใจที่ว่า อยากเลี้ยงงัวไง
ครับผม
ไม่มีงานทำเพราะอายุมันเยอะแล้ว
ครับผม อืม
ครับผม
ครับผม
อยากอยู่ในงัวไง
ครับผม <laughs> ก็ประมาณนี้เนาะ
<laughs> ครับผม
อ่า โอเคครับสุดท้ายนี้ก็ขอให้ผู้ชมมีความสุขกับการรับชม
ครับ
เจอกันคอกหน้าครับ สวัสดีครับ
ครับผม